สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ 20 มิถุนายน โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงนี้ขอเสนอ ผีส่อเสียป็อกบาแบบฟรี เหตุเจรจาสัญญาไม่คืบสักที โดยงานที่ทางแมนยูนะผมมีแนวโน้มจะเสียป็อกบาออกไปแบบไม่มีค่าตัว หลังจากนักเตะมีแผนจะปล่อยให้หมดสัญญาหมดลงกับทีมหลังจบฤดูกาลนี้ โดยที่ผ่านมาทีมงานของปีศาจแดงมั่นใจบอกว่าจะสามารถเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับกองกลางทีมชาติฝรั่งเศสคนนี้ได้สำเร็จ โดยสัญญาปัจจุบันกำลังจะหมดลงกลางปีหน้า แต่การรายงานจากทางเดลี่มิลเลอร์ได้เผยบอกว่าตอนนี้สถานการณ์ของแมนยูนั้นไม่ค่อยสู้ดีนัก เพราะการเจรจากับทางมิโน่ ปาเรล่า เอเจนต์นักเตะไม่คืบหน้า แถมยังดำเนินการไปทางที่ค่อนข้างจะล้มเหลว และก็ไม่พัฒนากันอย่างที่ควร บวกกับที่ผ่านมาป็อกบ้าออกมายืนยันเองว่ายังไม่มีการส่งสัญญาณจากสโมสรเกี่ยวกับการต่อสัญญาส่งผลให้ข่าวลือเรื่องการย้ายทีมออกไปอย่างต่อเนื่องนั้น โดยทางป็อกบ้าเนี่ยได้รับความสนใจจากหลายสโมสรอาทิเช่นจูเวนตุสที่อยากจะดึงกลับไปร่วมทีมรวมไปถึงเลอัมปริกและก็ปารีสแซงต์แชร์แมงสองทีมยักษ์ใหญ่ของยุโรปนั่นเอง ถึงตอนนี้อนาคตของกองกลางวัย 18 ปีรายนี้ยังคงคลุมเครือนะฮะ แต่เชื่อเลยว่าทุกอย่างน่าจะมีความชัดเจนหลังจบยูโร 2020 ในกลางเดือนหน้า ทางนี้หากสัญญาฉบับใหม่เจรจาไม่สำเร็จ ทุกอย่างจะอยู่ที่ผีแดงแล้วว่าจะเดินหน้าใช้งานนักเตะคนนี้ต่อไป หรือยอมตัดใจปล่อยตัวนักเตะคนนี้ออกไปในหน้าร้อนที่กำลังจะมาถึงนี้ เป็นว่างานนี้ชะตาชีวิตของป็อกบาและผมกำลังอยู่ที่ทางแยกอีกครั้ง ต้องรอลุ้นกันต่อไปว่าจะซ้ายหรือจะขวาดี เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ผีงานเข้าอย่างจัง เทเลสส่อโดนแมนยูขายระดมทุนซื้อทริปเปีย โดยอเล็กเทเลสแบ็กซ้ายของแมนยูงานเข้าอย่างจังเลยนะฮะ หลังตกเป็นข่าวอาจถูกขายไปเพื่อระดมทุนเข้ามาซื้อตัวคีแรนทริปเปียในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยงานนี้ทางสกายสปอร์ตรายงานมาว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกพร้อมที่จะขายอเล็กเทเลสแบ็กซ้ายทีมชาติบราซิลออกจากถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์นี้ เพื่อระดมทุนซื้อตัวคีแรนทริปเปียฟูลแบ็กทีมชาติอังกฤษของตราหมีอาร์เตติโกมาดริดนะฮะจากทางแชมป์ลาลิกาสเปนเมื่อฤดูกาลที่แล้ว สำหรับทางอเล็กเทเลสคนนี้วัย 18 ปีรายนี้ก็ย้ายจากทีม FC ปอร์โตในลีกโปรตุเกสมาอยู่กับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี 2019 แต่จากทางที่ลุคชอนั้นแบ็กซ้ายตัวหลักระเบิดฟอร์มเก่งอย่างต่อเนื่องทำให้เทเลสคนนี้ได้รับโอกาสในการลงสนามในภารกิจไปเพียงแค่ 9 นัดเท่านั้นหานี้รายงานล่าสุดจากสื่อดังแดนผู้ดีระบุเลยว่าจากการที่ทางปีศาจแดงนั้นกำลังพยายามเจรจาจะคว้าตัวคีรันทริปเปียที่สามารถเล่นได้ทั้งแบ็กซ้ายและก็แบ็กขวา แต่ยังตกลงเรื่องค่าตัวกันไม่ได้ เนื่องจากทางอาร์เตติโกมาดริดนั้นต้องการค่าตัวอยู่ที่ 13 ล้านปอนด์ ขณะที่ทางปีศาจแดงนั้นก็พร้อมจะจ่ายแค่ 20 ล้านปอนด์เท่านั้นทำให้แมนยูพร้อมจะพิจารณาปล่อยเทลเลสคนนี้ออกจากทีมไปด้วยค่าตัวประมาณ 20 ล้านปอนด์เพื่อนำเงินมาระดมทุนในการซื้อทริปเปียร์ในช่วงซัมเมอร์นี้นั่นเองครับมานะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะอนาคตของทางอเล็กเทลเลสเริ่มกลับมามืดบอดกันอีกครั้ง เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ แมนซิตี้และแมนยูจะมองหาสัญญาณจากทางกิริชในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยแมนเชสเตอร์ซิตี้และก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นจะมองหาแจ็คกิริชเพื่อจะพิสูจน์มาว่าเขาเนี่ยพร้อมสำหรับการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ นั่นเป็นไปตามอดีตกองกลางทีมชาติสเปนเชสฟาเบกัสท่ามกลางการเก็งกำไรอย่างต่อเนื่องในการเชื่อมโยงกับเครื่องรางของแอสตันวิลล่ากับ2สโมสรแมนเชสเตอร์หลังจากมีความสุขกับทางฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมกับทางวิลล่าแล้วแม้ว่าจะมีอาการบาดเจ็บรบกวนหลังจากที่ห่างหายไปนานกว่า3เดือนโดยนักเตะวัย 25 ปีรายนี้ คาดการณ์กันว่าจะมีสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอนอย่างไรก็ตามนะผมมันเป็นการเริ่มต้นที่น่าผิดหวังสำหรับทัวร์นาเมนต์ของกิริชซึ่งจะเข้ามาแทนที่2เกมแรกกับทางโครเอเชียและก็สกอตแลนด์ ซึ่งกิริชคนนี้ออกจากบัลลังก์ในครึ่งหลังกับทางสกอตแลนด์แต่ความกดดันเพิ่มมากยิ่งขึ้นในเกเรตเซาเกตเพื่อจะเล่นให้กับทางเขาตั้งแต่เริ่มต้นกับทางเช็กในวันอังคารที่ถึงนี้ โดยในคอลัมน์ของเขาสำหรับทาง Daily Telegraph อดีตบาร์เซโลนาเชลซีและอาร์เซนอลได้บอกผมว่า ในกรณีของกิริชนั้นนี่เป็นฤดูกาลที่ใหญ่ครั้งแรกของเขาที่ทุกคนนอกจากทางแอสตันวิลล่าได้พูดถึงเขาผมไม่รู้ว่าอนาคตของเขาจะเป็นเช่นไรแต่อาจจะมีการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่สำหรับเขาดังนั้นเขาต้องแสดงเห็นมาว่าเขาพร้อมสำหรับทุกสถานการณ์ ถ้าเขาย้ายไปแมนเชสเตอร์ซิตี้หรือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะไม่มีใครรับประกันได้เลยว่าแจ็คกิริชจะลงเป็นตัวจริงทุกเกมและสโมสรประเภทนี้จะมองว่าเขานั้นพร้อมจะแข่งขันมันคล้ายกับทางเจดอนซานโชและผู้เล่นเหล่านี้อย่างเขาและก็กิริชนั้นสามารถมีทัวร์นาเมนต์ที่สำคัญมากสำหรับอังกฤษแม้ว่าจะออกมาจากม้านั่งสำรองในการเริ่มต้นก็ตามที เป็นว่างานนี้นะผมทาง กิริชนะฮะอาจจะมีการย้ายทีมในเร็ววันนี้ซึ่งทางเชสฟาเบกัสก็ได้เอามาพูดไว้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันการย้ายที่ว่านั้นจะไปที่ไหนกันแน่ต้องรอลุ้นกันต่อไปครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เอเจนต์ของทางราฟาเอล วารานพร้อมจะคุยเรื่องการย้ายทีมของแมนยูหลังดีลกับทางเรอัลมาดริดนั้นถูกปฏิเสธไป โดยงานนี้นักเตะทีมชาติฝรั่งเศสวัย 18 ปีรายนี้ไม่พอใจกับทางที่ทางเรอัลมาดริดนั้นเลือกเจรจากับทางลูก้าโมริชลูคัส วาเกสและก็เซอร์จิโอ รามอสที่ลาออกไปจากสโมสรแล้วเป็นที่เรียบร้อย โดยเอเจนต์ของราฟาเอล วารานนั้นหวังว่าจะได้เจอกับทางแมนยูในสัปดาห์นี้เพื่อพยายามจะย้ายไปที่โอลด์แทฟฟอร์ดให้จงได้ โดยเซนเตอร์ฮาล์ฟรายนี้มีสัญญากับทางเรอัลมาดริดนะฮะมีเวลาอีก 12 เดือน ซึ่งปฏิเสธการขยายเวลาอีก 2 ปี พร้อมออปชั่นเพิ่มอีกที่เบร์นาเบล และนั่นได้เปิดประตูสู่การย้ายไปอังกฤษ โดยมีแมนยูเป็นผู้สมัครหลักของเขาในตอนนี้ นักเตะทีมชาติฝรั่งเศสวัย 18 ปีรายนี้ไม่พอใจที่ทางเรอัลมาดริดนั้นจะเจรจากับลูก้าโมดริช ลูคัส วัตเกต และก็เซร์คิโอ รามอส ซึ่งลาออกจากสโมสรไปแล้วก่อนหน้านี้ จริงว่าจะเรียกร้องประมาณ 50 ล้านปอนด์สำหรับผู้ชนะเลิศการแข่งขันฟุตบอลโลกที่จะช่วยให้เงินทุนในการเสนอราคาทั้งคิเลียน เอ็มบัปเป้หรือเอริก บาฮาแรน โดยทางปารีสแซงต์แชร์กแมงนั้นก็ไม่ได้เห็นด้วยกับวารานคนนี้ แต่เขาจะย้ายไปที่อังกฤษมากกว่า โดยมองหาสัญญาถึง 4 ปีเต็ม ซึ่งมาดริดนั้นมั่นใจว่าพวกเขาจะเอาตัวรอดจากการสูญเสียรามอสคนนี้ แล้วก็วารานโดยที่ดาวิดอาราบาจะย้ายมาจากทางบาเยิร์นมิวนิกเพื่อจะร่วมทีมแอเดร์มิลิเตา นาโช และก็เคซุส บายาโฮเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะครับว่าดีลของวารานกับแมนยูนั้นจะเกิดขึ้นอีกครั้งไหม ต้องรอลุ้นกัน แล้วมาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ แบรนดอน วิลเลียนถูกปล่อยยืมตัวในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยงานที่ทางแมนยูจะส่งแบรนดอน วิลเลียนนะฮะแบ็กซ้ายออกไปเล่นแบบยืมตัวหลังจบฤดูกาลที่น่าผิดหวังนี้ โดยวิลเลียนนั้นลงเล่นเพียงแค่ 14 นัด โดยลงเล่นแทน 11 นัด และก็น้อยกว่าที่เขาจะทำได้ในฤดูกาลที่แล้ว 22 นัดในทุกรายการ โดยเซาท์แฮมป์ตันนั้นพยายามจะยืมตัวนักเตะไวส์ปีรายนี้ในช่วงเดือนมกราคม แต่ทางนักอมนั้นเลือกที่จะเก็บเขาเอาไว้ที่โอลด์แทฟฟอร์ดและขัดขวางการย้ายทีม อย่างไรก็ตามนายใหญ่แมนยูนั้นมั่นใจมาว่าเขาจะมีแบ็กซ้ายเพียงพอในฤดูกาลหน้า และเขารู้สึกว่าวินเรียนนั้นสามารถได้ประโยชน์จากฟุตบอลในทีมชุดใหญ่ในศึกฟุตบอลอังกฤษได้เท่านั้นนั่นเอง นะผมเป็นว่างานนี้นะฮะทางแมนยูก็มีโอกาสจะปล่อยตัวของแบรนดอน วิลเลียนคนนี้ออกจากทีมไปในแบบยืมตัวในช่วงซัมเมอร์นี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโลกสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเที่ยงนะครับ ขอบคุณทุกคนติดตามรับชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมนะฮะ ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ